บ้านนาแต่ตำบลทุ่งใหญ่ นะครับ แล้วก็ตำบลใกล้ชิดติดกัน ครับผมทวีชัยพลธานีครับผู้สมัครสส อำนาจเจริญเขตหนึ่ง เบอร์เจ็ดครับพี่น้อง ครับมือนี้ครับ พี่น้อง เบอร์เจ็ด หาใส่อีกตัวหนึ่งนะครับเอาตัวไหนใส่กันเลยครับผมมามีเจ็ดแน่นอนครับ ครับมือนี้ถือว่าเป็น ประเพประเพณีอันดีงามของ บ้านเฮา นะครับขอขอบพระคุณนะครับผู้นำผู้ใหญ่บ้านอบต นะครับตุ่มโฮมพ่อแม่พี่น้อง ในมือนี้ให้สืบสานประเพณี ให้มันดีงามต่อๆไปนะครับทุกปีทุกปีเนาะพี่น้องเนาะเป็นปีใหม่ไทยเฮานะครับถือว่ามือนี้เป็นมือร่วมญาตินะครับเป็นวันสงกรานต์นะครับ มือสุดท้ายนะครับวันที่สิบหก ครับผมเองที่ไม่ใช่พลธานีครับ ไปทุกหมู่บ้านนะครับสามร้อยเก้าหมู่บ้านยังบ่ท่านได้พบ ว่าที่ว่ามันไปใส่น้อลูกหลานกูไปใส่คือว่ามาหา นะครับ เราไว้สักก่อนเรากันไว้สักก่อนนะครับลูกหลานสีมาหาหอดเงี้ยหอดซ่าน นะครับพี่น้อง เก้าสามร้อยเก้าหมู่บ้านสัวสิบหก แต่ว่าให้ลูกให้หลานไปทางหัวตะพานสักก่อนไปทางตำบลนาวังสักก่อนจะคอยว่นมาบ้านน้องเมกบ้านหน้าแต่ ผมเนี่ยเป็นลูกเป็นหลานนะครับเป็นลูกผู้ใหญ่ถิน พลธานี แม่เบียงพลธานี และก็กำนันบูบุญธรรม นะครับ เป็นลูกเขยพ่อใหญ่สัมพันธ์นาคสุขบ้านโนนจาน นะครับผมนี่เป็นลูกเป็นหลานบ้านได้แต่บ้านใกล้ข้ามเฮามาอยู่นี่เทิงบ้านผมนี่ เนาะ ครับผมขอว่านี่ผมอุ่นใจดีใจ นะครับถือว่าผมเป็นตัวแทนให้พ่อแม่พี่น้อง นะครับลงสสเที่ยวนี้ เลือกเอาลูกเอาหลานเอาไปใส่ไปสอยนะครับเป็นตัวแทนในสภานะครับโดยเฉพาะ นโยบายบำนาญประชาชน สามพัน บาท ผมสิไปผลักดันนะครับท่านพ่อพี่น้องให้ความไว้วางใจผมเที่ยวนี้นะครับ ต่อไปนี่เลือกให้เจ้าของ เจ้าก่อน เลือกไปแล้ว เลือกเอานายก สุดารัตน์แต่ว่าได้เป็นนายกนะครับ เดี๋ยวนี้เลือกโดยตรงเอาพรรคไทยสร้างไทยเบอร์สามสิบสอง สสเขตเบอร์เจ็ด นะครับเลือกเอาที่พี่ชัย ไปเป็นตัวแทนพ่อแม่พี่น้องไปผลักดันนโยบายที่ดี หลายนโยบายครับพ่อแม่พี่น้อง สามพัน บาทบำนาญประชาชนหวยบำเหน็จ นะครับหวยบำเหน็จคือการออมเงิน พี่น้องซื้อหวย นะครับถือเลขเป็นกำไรแต่บ่ถือ ส่งขึ้น นี่คือหวยบำเหน็จสอนซอยให้พี่น้องออมออมเงินอีกเทื่อนึง นะครับทุกมื้อนี้พี่น้องซื้อหวย ห้าน้อยหวยลาวหวยไทย บ่ถือก็เสียเงินไป แต่ว่านโยบายของคุณหญิงสุดารัตน์หวยบำเหน็จนี่คือซื้อเลขบ่ถือ ส่งขึ้นนะครับ เป็นการออมเงินซอยพ่อแม่พี่น้องทีหนึ่งนะครับ และอีกและอีกนโยบายหนึ่งคือนโยบายหลักคือเรียนฟรีจนจบปริญญาตรีนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรียนฟรีจนจบปริญญาตรี
บ่บ่บ่ครับบ่
อีกหลายๆครับเบ้าหลายมันใหญ่ห่างเนาะเดี๋ยวผมจะเอาเป็นพับมาให้พ่อแม่พี่น้องถึงเฮียนถึงซ่าน ผมเองที่ไม่ใช่ขอกราบขอบพระคุณ ผู้ใหญ่บ้านกำนันอบต โดยเฉพาะคณะกรรมการหมู่บ้าน พี่น้อง ที่ฮักสุภูสุคน ผมทวีชัยขอเป็นลูกเป็นหลาน เป็นหวานในกระถาง อีกสักคนหนึ่งนะครับ พี่น้องครับ ผมทวีชัยเบอร์เจ็ดครับ ขอบคุณครับกราบสวัสดีครับ ถูกเลขทุกผู้ทุกคนเด้อ เลขเจ็ดนี่แล้ว เอาใส่เข้าไปเอาใส่เข้าไปครับตัวได้ก็ได้ออกแน่นอนครับ ครับสวัสดีครับ
เจ็ดหกบอกเนี่ย เออ